พี่เจ
เฮ้ย ขอบคุณครับ
เจ๊อีกนิดนึงเจ๊
ได้กี่รูปแล้วพี่เจ ได้หลายรูป
ครับ
ได้หลายรูปแล้วใช่ไหมครับ
เจ๊เวลาเวลาถ่ายจับ
ไปเลยค่ะ
เริ่มแล้วเนาะ มาร่วมงานเปิด KAWS Holiday Thailand เป็นไงบ้าง
ครับ
ชอบไหมคะ
อ๋อก็ชอบค่ะจริงๆอะเราก็คอยติดตามว่าแบบเขาเขาจะไปแบบหลาย ๆ ที่ในวันนี้ก็ มาถึงแล้วที่เขามาแบบประเทศไทยของเราอย่างเงี้ยแล้วก็ด้วย location ก็อยู่ในแบบ location
กลาง
แลนด์มาร์ค
ที่แบบสวยมากๆเป็นแลนด์มาร์คของไทยเลยอะ
แล้วเจเจล่ะเป็นไงบ้าง
ครับผมเอ่อส่วนตัวก็เป็นแฟนของ KAWS อยู่แล้วครับยิ่งพอเขาได้มาจัดที่ไทยแล้วก็จัดยิ่งใหญ่ขนาดนี้ผมก็ก็ดีใจที่ได้มาในวันนี้ครับผม
อ้าว เจ้าของผลงานมาเองเลยด้วยวันนี้
ใช่ครับ
ใช่อะ
คุณไบรอันครับใช่
ได้มีโอกาสคุยแลกเปลี่ยนอะไรกับเขาไหมคะ
เอ่อจริงๆ
ก็มีคุยนิด
เพราะเราเหมือนไปดูแล
ใช่มีคุย
หน่อย
งานนี้อยู่แล้วเนาะ
นิดหน่อย ใช่ครับ
ได้คุยไหม
อะไรนะครับ
ได้คุยกับเจ้าของผลงานไหม
ก็คุยคุยนิดหน่อย
เอ่อคุยคุยกันนิดหน่อยครับเพราะว่าคนมันค่อนข้างเยอะมากตอนนั้นมันก็ค่อนข้างแบบว่าวุ่นวายนิดนึงอะไรเงี้ยครับ
เออ อ๋ออ่ะเชิญชวนมาเที่ยวมาถ่ายรูปกันได้ถึงวันที่ห้าเนาะ
ใช่ครับ ครับผม ก็อยากชวนทุกคนนะครับมาที่สนามหลวงกันเยอะๆนะครับสำหรับ KAWS Holiday นะครับผม Thailand นะครับก็จะมีตั้งแต่วันนี้นะครับถึงวันที่
ค่ะ
ยี่สิบห้า นี้นะครับผมยังไงก็
ค่ะ
มาถ่ายรูปกันเยอะๆนะครับ
อ่าต้าเหนิงเหรอคะ
ค่ะก็เหมือนกันค่ะก็อย่างที่เรามาวันนี้ก็ตอนแรกคิดว่าฝนจะตกแต่ว่าอากาศก็ค่อนข้างดีมีลมค่ะแล้วก็ตอนช่วงบ่ายๆก็แสงสวยเหมือนกันที่ตอนกลางคืนก็จะเปิดไฟแบบนี้ก็ทุกคนมากันเยอะๆนะคะ
อ่าถ่ายรูปไปเยอะไหม
เยอะเหมือนกันค่ะ
เยอะมาก <laughs> เยอะมากครับ
โอเคอ่าอัปเดตหน่อย เข้าสู่ปีที่เก้าความรัก
ครับผม
ของเรา เป็นยังไงบ้างคะมั่นคงยังไงบ้าง
เป็นยังไงบ้างคะคู่เรา
ใช่ไหมใช่เก้าไหม
ใช่เก้าไหม พวกพี่นับมาเป็นเก้า
น่าน่าจะใช่น่าจะใช่ค่ะ
ก็ประมาณเก้าประมาณเก้าใช่ครับก็
เลขสวยมาก
ใช่ก็ทุกอย่างก็
เออ
ก็เรื่อ
เรื่อยๆครับผมใช่ครับ
ยๆค่ะ
ครับ
เรื่อยๆนี่หมายความว่าแบบมั่นคงแล้วใช่ไหมคะแบบว่ารู้สึกว่ามันแบบ ยังไง
ผมว่ามันก็
ก็ไม่ได้รู้สึกว่ามันไขว้เขวซะทีเดียวแต่ก็ไม่ได้มั่นคงซะทีเดียวก็หมายถึงว่ามันก็เป็นปกติที่มันก็จะมีแบบเขาเรียกว่าอะไร
ใช่ใช่
กระทบกระทั่งกันบ้างแล้วก็แบบ
ใช่ แล้วก็
ช่วยเหลือกันบ้างอะไรเงี้ยอย่างที่บอกว่าแบบเหมือนเราพอเป็นเพื่อนกันมาเราก็อยู่กันแบบเพื่อนมาทุกอย่างมันก็เลยค่อนข้างจะเรื่อยๆสำหรับหนูนะคะ
เออ
ก็เช่นเช่นกันนะครับ
อ่า
มีต้องเติมความหวานอะไรกันบ้างไหม เพื่อไม่ให้แบบว่าเออมัน
ลดน้อยลง
เออลดน้อยลงความรักเราลดน้อยลงอะไรอย่างเงี้ย
ก็
มีไหม
จริงๆก็ไม่นะครับหมายถึงว่าแบบผมผมรู้สึกว่าความรักมันก็
ก็ไม่อะ
เรา เออโอเค
ไม่เป็นไร
มันจะวัดกันก็ก็ผมว่าก็น่าจะยากว่าแบบเราเรามารักกันมากเท่าไหร่อะไรยังไงอะไรเงี้ยแต่ว่าแบบผมว่า เขาเรียกว่าอะไรการที่แบบเราช่วยเหลือกันและกัน แล้วก็ เป็นที่ปรึกษาที่ดีอยู่ด้วยกันแล้วสบายใจมันก็มันก็ดีอะครับใช่ครับ
ต้าเหนิงเหรอคะเรารู้สึกว่าแบบเออการคบกับเจเจเนาะสิ่งที่ทำทำให้ต้าเหนิงแบบอุ่นใจสบายใจที่สุดคือเรื่องอะไรอะลูก
อืมอย่างที่เจบอกแหละค่ะว่าพอมันอยู่ด้วยกันมานานแล้วมันแบบเติบโตมาด้วยกันเรา เรารู้ว่าแบบแต่ละคนต้องการอะไรหรือว่าไม่ต้องการอะไรอย่างเงี้ยบางทีมันก็พอมันเข้าใจกันมันก็เลยค่อนข้างจะแบบชิลมากๆเลย
เวลามีอักษรย่อในวงการคู่เรามีแบบว่าคุยกันบ้างไหมอักษรย่อคู่รักมีปัญหาอะไรเงี้ยที่แบบเวลามีเขาแบบทายออกมาแล้วมีแบบ
ไม่
ไม่นะ
เลยอ่ะจริงๆไม่ค่อยดูข่าวอะไรกันเท่าไหร่ด้วยอ่ะแบบไม่ค่อยจะรู้เรื่องกันแต่ว่าดูบ้างก็จะช้ากว่าคนอื่นนิดหน่อยอะไรเงี้ยใช่ใช่
ใช่ครับ ใช่ครับ
อ่า
เราเราไม่แบบว่าเอามานั่งแบบเฮ้ยทายกันหน่อยไหมว่าคู่นี้เป็นใครอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ค่อยอ่ะ
ก็ไม่ค่อยอะกับหนึ่งอะไม่ค่อยแต่ว่ากับเพื่อนก็มีแบบ <laughs> เออบ้างอะไร <laughs> ใช่ใช่
มีใส่ใจบ้างใช่ไหม
ใส่ใจบ้างครับใช่
แต่ว่าทุกครั้งที่มีเวลาอักษรย่อคู่รักดาราเลิกกันออกมา มีแบบมีมีอะไรแบบเอฟเฟกต์ถึงคู่เราบ้างไหมทายมาแล้วแบบเอ้ยคู่นี้หรือเปล่าคู่เราหรือเปล่า
จริงจริง
สำหรับหนูที่ผ่านมาไม่มีเลยอ่ะ
ใช่ครับหมายหมายถึงว่าแบบพอ พอเรารู้อยู่แล้วว่ามันไม่ใช่เรา มันก็ไม่มีอะไรที่มันจะต้องไม่สบายใจครับผมใช่
ถึงจะมีคนใบ้คนอะไรมาเราก็รู้สึกว่าแบบเออไม่ต้องไม่นี่ใช่ไหม
ใช่ใช่ไม่ไม่ค่อยจริงๆไม่ค่อยซีเรียสครับผม ก็ถือว่าแบบสนุกสนุกดีเนาะ ใช่ปะ
อัปเดตหน่อย ปีนี้โปรเจกต์ ของเอาเจเจก่อนก็ได้ค่ะลูก
ครับผมเอ่อปีนี้ผมก็น่าจะลุยต่างประเทศเยอะขึ้นนะผมแล้วก็ในเรื่องเรื่องงานของในวงการประเทศไทยอะไรเงี้ย ก็ เดี๋ยวผมว่าน่าจะเร็วๆนี้ไม่น่าไม่น่าเกินกลางปีก็น่าจะมีการ announce ออกมาอย่างเป็นทางการแล้วอะไรเงี้ยก็อยากให้ติดตามกันครับผม
นี่ต้องไปต่างประเทศบ่อยไหมคะ
ก็เริ่มแล้วครับเริ่มแล้วครับใช่ครับ
เริ่มแล้ว แล้ว โอเคใช่ไหมจะไม่เหงาใช่ไหมเจเจจะไม่อยู่
จริงๆก็ไม่ค่อยเพราะว่าจริงๆเดินทางกันบ่อยเป็นปกติอยู่แล้วค่ะการที่เขาแบบเป็นแบบนี้ก็ไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนเท่าไหร่
ใช่ ใช่แล้วอยู่อยู่ไทยก็ไม่ค่อยได้เจอกันเหรอใช่ครับ
ใช่ใช่
หรือว่าจะชวนไปด้วยเลย
ก็ถ้ามีถ้ามีโอกาสก็คงจะไปจอยๆกันใช่
อ๋อก็ถ้ามีใช่ใช่
แล้วของต้าเหนิงล่ะลูกปีนี้
เอ่อหนูเพิ่งถ่ายพุทธานาคีจบไปค่ะก็น่าจะได้ดูกันปีหน้าค่ะตามที่พอบอกนะคะ
รอติดตามเนาะ
อ่าฝากด้วยค่ะ
ครับผมฝากด้วยนะครับ
ขอบคุณนะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
เสียงเพลงกับเสียงเรา
เพลง
ก็